เข้าว่า เอา
Mm, bra.
อืม
สวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีครับ
วันนี้พามากินเนื้อย่างเกาหลีนึกว่าเนื้อย่างของเราเองนะคะ แล้วก็พามากินเนื้อย่างนะคะ ทุกคนเนื้อย่าง วันนี้ก็มาแบบว่าสาวอาหรับนะคะ ทุกคน อือฮึอือฮึอือฮึนี่ค่ะ แล้วก็สาวอาหรับแต่งตัวดามามา FC ของพี่ตาพาแซบมากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็ฝนจะตกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็มันอยู่เถียงนาเลย แต่มีเสียงพงเสียงผลด้วยนะคะ ทุกคนเจ้าขา มา ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะ ทุกคนนะมากินด้วยกันนะคะ หมูกระทะหมากระทุค่ะ โอ้ยหมาเห่าแล้วทุกคนเสียงดังไปหน่อยหมาเห่ามาเป็นขี้ปากพี่ตา
หมาก็ยังกลัว
หมาก็ยังกลัวมากับเพื่อนคนสวยนี่แหละค่ะนี่นะ นี่ค่ะหมูกระทะนะคะ ทุกคนผู้เห็นหน้าสามีเต็มหนังหน้าสามีไปเลย
Mm.
นี่ค่ะ
เอาเลยเอาสิเอาเลย
แก้วไหมล่ะ แก้ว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 
เกี่ยวจะไปใส่อะไร
น้ำแข็ง
โอเค เอาเลยแล้วจะฟิกซ์แอดดู
จะไปหุ่นวุ่นวายหน่อยนะทุกคนเจ้าขาเพราะว่ามัน ต้องมีน้ำกระเจี๊ยบด้วยนะน้ำกระเจี๊ยบน้ำอะไรนะ
จ้า
ดอกอัญชันนะทุกคนเจ้าขา แช่น้ำแข็งไหมคะแช่
Vill du ha soppa?
Ja, jag kan ta. Det bara för att det är klart va?
พี่หอยอีกน้ำแข็งไหมน้ำแข็งเอาไหมครับผม
Ja, det är klart.
พักอาหารให้เสด็จพี่ลาเซ่อันในสอนก่อน
ให้เจ้าพี่
ให้เจ้าพี่ก่อน
Okej.
ให้เจ้าพี่ก่อน
เห็นไหม
มันมาอีกแล้วเอาน้ำแข็งไหมที่รัก ดิกซับแควนเนาะ
Ja, jag kan ta.
อยู่ฮับบรว่ะ
Mm.
จะกินอะไรกินตามเขาหมดฝรั่งลาว ฝรั่งเหนือ เหนือเชียงใหม่ ไม่สายเจ้า
ที่ตัดมีไหมของเจ้าเนาะ
มี เดี๋ยวให้น้ำแข็งมันละลายมันจะ อร่อย แต่กันมิก แล้วต้องบีบมะนาวเข้าไปนะมันจะเป็นสีฟ้าเนาะอันนี้ไม่ได้บีบมะนาวนะ
ถ้าบีบมะนาวมันจะเป็นสีม่วง
สีม่วงเหรอเราบีบมะนาวเนาะ
อืม พอแล้วเจ๊พอแล้ว
เราบีบมะนาวเนาะ
ลองดูเอามะนาวมาสีมันจะเป็นสีไอ้ม่วงไง
เหรอ แม่นบอก
แมน
Vad är det för saft från den?
เดี๋ยวฟองบลูโม
Jaha.
Mm.
Ja, Lasse, du ska veta det.
Ja, bäst att fråga när man
Sådär lila, lila blommor.
Mm.
ใส่ในแก้วหรือว่าใส่ใน
บีบใส่ในแก้วเลยแต่ไม่ต้องบีบเยอะนะ อืม คนดูดิ
มา เราทำไมไม่ใส่ในน้ำ
เห็นไหม
สีสวยแล้วพี่น้องเจ้าขาเห็นไหมล่ะ
อืม
เราก็ใส่ในไหนี้ไปสิ
ใส่ก็ได้ ไม่เป็นปัญหา
มันจะได้เป็นสีม่วงไปเลย พี่น้องค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะไม่เห็นหนังหน้าพี่ตาพี่ตาก็ชุลมุนวุ่นวายอยู่ค่ะ
กำลังทำ
เอาไหมล่ะ
ไม่เอาทำแบบเนี้ย บ่เอาเจ้า
เชียง color แล้วรัก เปลี่ยนสีแล้วนะทุกคนเจ้าขานี่ค่ะ ดอกอัญชัน
แซ่บเวอร์เนาะ
หอมอร่อย พี่น้องเจ้าขามา ซอสของน้ำพริกน้ำจิ้มค่อยอยู่ไหนล่ะ
อร่อยนะเนี่ย
ไม่ได้ทำกินนานแล้วนะ
อืม ตั้งแต่กรุงศรีแตกเราก็ไม่ได้ทำกินเลยเนาะเจ๊
ใช่ตั้งแต่กรุงศรีแตก ก็ไม่ได้เข้าปากสักคำพี่น้อง นาทีก็วิ่งไปชั่วโมงก็วิ่งไปอ่ะ
อร่อย
จะบอกว่าจะมีตัวงีบให้ค่อยอยู่ไหนล่ะ เอาแล้วเสียมากองน้ำใหม่เลยพี่ชาย
Mm.
ค่อยเบาแล้วนะฐานนะ
มาแล้วเหรอ
ปรับขึ้นหน่อยนะ
อืม
น้อง มากินด้วยแล้วก็หอบหมูมา5 กิโล ค่าหมูตัวหนึ่ง
ไม่พอหรอกเนาะ
ไม่พอ
ต้องให้ผัวเจ๊ไปซื้อมาอีก
ถือว่าไม่อยากลดหรอกความอ้วนเพราะเราสวยอยู่แล้วไม่ต้องสวยเยอะ น้ำดอกอัญชันเจ้าค่ะ นำเสนอค่ะ นั่งคู่กับสามีสุดที่รักฟังคุณเนแล้วตอนนี้ กินแก้มกับมัส มะเขือเทศสลัด
ซอนบะเขือเทศป่ะ
เห็นไหมน้ำไหลจั่ว
น้ำไหลเยอะอยู่นะ
Ja.
ไปไหน
เก็บ
ให้คุณใช้เสร็จแล้วมั้งอ่ะเจ๊ของผัวเจ๊ เรียเบเตอร์
Ja,
จะได้สว่าง
ฮะ
verkligen.
สวายขึ้นนะพี่น้องเจ้าค่ะ
แล้วมันไม่เก็บเบเตอร์
น้องสาวก็ไม่เปิดไฟ พี่ก็ไม่ได้เปิดไฟ
หนูไม่ได้อยู่ที่นี่หนูไม่ได้ไม่รู้อะ
Mm,
เอารากมันทิ้งลงอยู่ปะ
ใส่ไปแล้ว
มันหอมอยู่
กระหล่ำปี แล้วก็ไป ส่งหมดแล้วนะ เอาหมูสามชั้นเราใส่ก่อน
ใส่แล้ว
Mm.
อืมหมูเฟ่ก็มีเยอะแยะ
ป้าบ้า
แซ่บเนาะ
นั่นเอากระเทียมเขียวไหม
ไม่เอา ว่าเอา
Det nya grönsaker i.
อืม
Skulle hon hämta mer vatten?
อืม ในกุ้งเป็นไง เอาน้ำก่อน Allting ni. Eller
Ja, fylla på.
Sådär.
Nu kan jag öka lite värme.
พี่น้องเจ้าขาสรุปวุ่นวายหน่อยนะคะ ไลฟ์ นี่กระเทียมเขียวค่ะ พี่ตาทำเองนะคะทุกคน คลิปอยู่ใน YouTube นั่นแหละค่ะทุกคนเจ้าค่ะ มีหลายคลิปอยู่ กระเทียมเขียวกินกับ หมูย่างอร่อยมากเลย
กินก่อนนะ หวานจังเลย
อืม น้ำแข็งมันละลาย คนๆ อร่อยป่ะปลาขำ
Mm. Ja.
อร่อยไหม
Mm, แซ่บ
ครับครับ
Mm.
อืม ไม่ย่างช่วยน้องเลย ว่าจะกิน
ไม่ต้องทำอะไรมากมาย เพราะว่า มันก็ย่างของมันไปเองอยู่แล้ว
เตาหม้อนี้จะมีน้ำซุป อีกหม้อหนึ่งไม่มีน้ำซุป
แล้วอีกหม้อหนึ่งอะเร็วมากเลยอะไรย่าง
อืม
ค่อยๆกินเดี๋ยวมันจะอิ่มเร็ว เนาะ
อืม อืม แซ่บเบอร์ทุกคนเจ้าค่ะ
อืมแซ่บจริง
สามีกินไม่คุยเลย
ๆอืม
แซ่บเบอร์ใช่ไหมดุงหลอด ฝนมืดไปแล้วค่ะทุกคน ตึกน้ำแข็งค่ะ
อืม
เรามีโรงงานน้ำแข็งก้อน มีครบหมดทุกอย่างอ่ะ
มันก็หมดทุกอย่าง
อืม แต่ไม่มีผัวน้อยแค่นั้นแหละกำลังหาอยู่ ได้แล้วแต่หนึ่งคน เนาะ
อะไร
ผัวน้อย
โหน้อย
อืมอร่อยมากเลย
อืม
เราไปกินน้ำเยอะเลย
อ้าวก็แห้งกินน้ำเยอะๆรู้สึกแสบ
กินเนื้อ
กินกับเยอะๆใช่ไหม
อืม
มันอร่อยดีอ่ะผักอ่ะผักต้มอ่ะ ลุงก็ชอบกิน
ตากล้องเองค่ะลงมือเองกินเองทำเองหมดทุกอย่างเลยค่ะทุกคนเจ้าขา แซ่บไหมคะ กระเทียมเขียวกับเนื้อย่างค่ะ ตะเกียบนี่ไม่มันห่าง
ถ้าไฟดับนี่แย่เลยเนาะ
อืม อืม เออมันทุกคน ฝนตกแล้ว ค่ะ
Regnar igen. Mm.
มันตกแล้ว
มันอยู่ใต้เถียงนาพี่น้อง
กินข้าวนาเนาะ
กินข้าวอยู่ในนา ข้างบนเป็นสังกะสี อืม มะเขือเทศมันแบนเกินพี่น้อง มันไม่ม้วนไปกับลิ้น <laughs> เคี้ยวนานหน่อย
แข็ง
มันไม่ให้มันแข็ง เวลาเราห่อปากมันไม่ม้วนไปกับลิ้นไง มันยังแบนติดเหงือกอยู่ <laughs> อยู่ข้างบน พี่น้องเจ้าขาหมูย่างค่ะ ข้างนอกฝนตก
บรรยากาศ
คลิปนี้น้องสาวอยู่ไกลมากเลยค่ะ เขาไม่อยากเข้ากล้องเลยจับให้เข้ากล้องตลอดเลย เขาสวยเขาไม่อยากเข้ากล้อง
ไม่ได้ค่าตัว
พี่ตายังไม่ผ่านโปรเลยจะได้ค่าตัวได้ไงเนาะ
ไม่ต้องนั่งเรือกลับบ้านอย่างเนี้ย
ฝนตกพี่น้อง
มีเกเร่ไง
Har inte klippa gräset.
ก็คือร้อนไปป่ะไม่รู้เนาะ
พอดีแล้ว โหฝนจะดับนะ ไฟจะดับเด้อ
เราไม่ได้จ่ายค่าไฟก็ไฟก็ดับเอง
โอ้ยแต่มันไม่คิดเอง
Mm.
ฝนตกแรงมากเลยทุกคนเจ้าขาเพื่อนๆ FC ของพี่ตา กินเนื้อย่าง เขาเรียกอะไรใต้แสงฝน
Ja, klippa så.
ฮะ
ร้อน
เป็นอะไรปิดไหม
Ja,
Ska vi stänga?
ja, det kan.
ว้า
Det kommer in i bilen. Vad heter det?
ลืมเปิด
Soptipp det.
ลืมปิดประตู
น้ำที่ท่วมบ้าน
อร่อยไหมสลัดป๊าป๊า
Mm.
เป็นหมวยหัว บีอันอัน <laughs> อืม พี่น้องเจ้าขา กินไม่หมดนะคะพี่น้องคลิปนี้พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะเนื้อย่างใต้แสงฝนนะคะ ใต้สายฝนสิแสงที่ไหนเนาะ ฝนไม่มีแสงใต้สายฝนค่ะ สวัสดีค่ะ